ใดๆในโลกล้วนอนิจจังใดๆในโลกล้วนทุกขัง ใดๆในโลกล้วนอนัตตาเพราะสิ่งเหล่านี้อยู่ในกองทุกข์และอยู่ในกองอนิจจัง ใครจะยืนยันว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลสักเพียงใดก็ตาม ก็เป็นเพียงสมมุติที่ใช้กันชั่วคราวในโลกเท่านั้นหาเป็นจริงดังที่สมมุติไม่ เพราะเป็นคำตื้น เป็นการเป็นคำที่สมมุติกันในโลกเพื่อให้รู้จัก ผมพระครูมือ คุณหนูคุณย่าคุณป้าคุณอาก็จริงตามสมมุติ แต่ทางปรมัตถ์นั่น ก็มีแต่ธาตุสี่ดินน้ำไฟลมหรือมีแต่สังขารเท่านั้น ใครเป็นผู้เทศใครเป็นผู้ฟังอยู่เดี๋ยวนี้ก็คือสังขาร ผู้ฟังก็คือสังขารจิตตสังขาร ผู้เทศก็เอาจิตตสังขารเทศ ผู้ฟังก็เอาจิตตสังขารฟัง ฟังเทศกับฟังใจก็มีความหมายอันเดียวกัน กับพิจารณาใจ ปฏิบัติพระพุทธศาสนากับปฏิบัติใจก็มีความหมายอันเดียวกัน เลื่อมใสในพระพุทธศาสนากับเลื่อมใสจิตใจที่ทำถูกก็มีความหมายอันเดียวกัน หลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวง กับหลุดพ้นจากความชั่วทั้งปวงในด้านจิตใจก็มีความหมายอันเดียวกัน เราดึงสังขารมาให้อยู่ในเอกสังขารในปัจจุบัน เราดึงทุกข์มาให้อยู่กับเอกทุกข์ในปัจจุบัน นักมวยที่มีกำลังมาก เขาคือตะแคงข้างขวาเข้า ตะแคงข้างซ้ายเข้า พวกเขา แรงทางขวา เขาเต้นขยับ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 เข้าไปเลยเขามีท่ามีทาง เขาก็กอดพักเลย ไว้ติงไปมาไม่ได้เพราะกำลังน้อยชั้นใดก็ดี เมื่อปัญญาแก่กล้าแล้วย่นสิ่งต่างๆลงมามาในปัจจุบัน ก็กอดกรรมฐานทั้งปวงไว้ในปัจจุบันหมด ก็สิ้นความสงสัยดังนั้น เราพิจารณาอะไรอะไร เราเข้าใจว่าสิ่งที่เราพิจารณาอยู่ในอดีตอนาคตมันก็ยิ่งสงสัยตะพึดตะปือ เราพิจารณาอะไรอะไรเราเข้าใจว่าต้องมีอยู่ในปัจจุบันทั้งนั้น เราก็ไม่สงสัยทีนี้ ถ้าเราถือว่าสิ่งเหล่านั้นอยู่ในอดีตอนาคตก็เรียกว่าเราพิจารณาออกนอกงมปลานอกแห งมปลานอกแหนอกอวน ทอดแหไว้แห่งหนึ่งก็ไปงมแห่งหนึ่ง ดักอวนไว้แห่งหนึ่งก็ไปงมแห่งหนึ่ง ถึงแม้จะพบก็จับไม่ได้ปลา เพราะมันไม่มีที่คา ธรรมกาวังภโวโหตุ ผู้ใคร่ควรทำเป็นผู้เจริญ ผู้ไม่นอนใจในวัฏสงสารเป็นผู้มีสติ เป็นผู้มีสัมปชัญญะ เป็นผู้ไม่คุ้นเชื่องกับใครๆเลยในวัฏสงสารอันนี้ เป็นผู้ไม่ลืมตัวไม่ลืมตนไม่ลืมใจไม่ลืมธรรมด้วย เป็นผู้ไม่หลงด้วย ไม่มีใครจะมาโกหกพกลมได้ เพราะอำนาจของธรรมะ อำนาจของความเป็นจริง อำนาจของญาณ และจิตใจอันท่องแท้ที่พิจารณา เพราะปฏิบัติพรหมจรรย์ไม่หวังเพื่อลาภเพื่ออามิส ถ้าหวังเพื่อลาภเพื่ออามิสแล้วจะยืนขาเดียวอ้าปากกินลมเหมือนชมพูกะทั้งวันทั้งคืนก็ตาม ก็ไม่สามารถจะหลุดพ้นจากความหลงของตนไปได้ ถึงเรื่องโกหกพกลมตนเอง แต่เจตนาเป็นอย่างนั้นหรือไม่เป็นอย่างนั้นนั้นเป็นหน้าที่ของแต่ละหน้ารายจะตรวจดูตน จะรับรองกันก็ไม่ได้ จะใส่ร้ายป้ายสีกันก็ไม่ได้จะให้คะแนนกันทีเดียวก็ไม่ได้ เพราะพระธรรมเป็นสันทิฏฐิโก ผู้ปฏิบัติผู้บรรลุก็ต้องเห็นเอง เป็นเอหิปัสสิโกต้องเรียกตนให้มาดูได้ไม่ต้องเรียกคนอื่น เรียกคนอื่นถ้าคนตาบอดจะเรียกมาดูมันก็ดูไม่เห็น เรียกคนตาหมอบอดมาสนเข็ม ผู้เรียกก็เป็นบ้าผู้จะมาสนก็เป็นบ้าเหมือนกัน เรียกได้ก็เรียกคนตาดีเท่านั้นมาสนเข็ม พระพุทธศาสนาไม่ใช่ของตื้นๆเป็นของลึกซึ้งแท้ๆศาสนาใดๆจะมากล่าวตู่จะเอาคำสอนของพระพุทธศาสนาไปเป็นของตนก็ตาม ก็เท่ากับกากับนกยูงนั่นเอง เห็นขนหอกหงอนขนหางนกยูงที่ร่วงหล่นอยู่ตามป่า แล้วก็เก็บมาแทรกแซงผลของตน ใครก็เคยได้ยินนิทานอีสปนิทานอีสปะก็ว่า ศาสนาใดๆในโลกไม่ต้องอวดดีก็ตาม ไม่ต้องไปชันขันแข่งกับศาสนาพุทธก็ตาม ศาสนาใดๆในโลกไปชันขันแข่งกับศาสนาพุทธก็เท่ากับว่า กองทัพน้ำลายบ้วนขึ้นฟ้า ที่บ้วนขึ้นหมดใจโลกธาตุเนี่ยก็ตกลงใส่หน้าทั่วทั้งใจโลกธาตุเหมือนกัน ศาสนาพุทธไม่ได้หวาดเสียวกลัวแพ้กลัวชนะศาสนาอื่นหรอก ถึงจะมีผู้นับถือน้อยก็ตาม เท่าเขาโค แต่ถือศาสนาอื่นๆเท่าขนโคศาสนาพุทธก็ไม่เดือดร้อน เพราะไม่ใช่ศาสนารับจ้าง ศาสนาปล่อยให้เป็นเองตามอิสระเสรี ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราผู้ใดเห็นเราผู้นั้นเห็นธรรมผู้ใดประพฤติธรรมผู้นั้นประพฤติเรา ผู้ใดเคารพธรรมผู้นั้นเคารพเรา พระบรมศาสดา บอกกลับไปกลับมา เพื่อให้ชัด คนผู้สร้างบารมีต่ำต้อย จะเลื่อมใสพระพุทธศาสนาเป็นไม่มีเลย เพราะกรรมนิยมเพราะกรรมบันดาล บันดาลให้ประมาทบ้างบันดาลให้กล่าวตู่สารพัด เพราะกรรมยังฝังอยู่ใน สันทสันดานมาก บันดาลให้ประมาท เพราะกรรมของตนพาประมาท บันดาลให้คัดค้าน บันดาลไม่ให้คะแนน ในยุคใดๆก็ตามก็มีศาสนาอื่นมาประชันขันแข่งกับพระพุทธศาสนาอยู่ทุกยุคทุกสมัย ไอ้ที่แท้ก็กำปั้นของตนถูกหน้าผากตนเองไปทุกๆศาสนานั่น น้ำลายของตนก็ถูกหน้าของตน ขว้างปาค้อนใส่ต้นเสา ค้อนก็กระเด็นมาถูกหน้าตนอยู่อย่างนั้น แต่เขาไม่รู้ตัว เพราะกรรมบันดาลปิด จะโคศกสักเพียงไหนก็ตาม พระพุทธศาสนาไม่ได้เดือดร้อนหรอก จะโฆษณาสักเพียงไหนก็ตาม จะพิมพ์หนังสือแจกเต็มไตรโลกธาตุนี่ก็ตามความจริงไม่หนีจากความจริงหรอก พระพุทธศาสนาอาศัยเหตุผลสองประการ เหตุผลในโลกีเหตุผลในโลกุตระ เหตุผลในโลกี เบื้องต้นก็บอกให้ทำมาเรื่องชีวิตในทางที่ชอบ เหตุผลในโลกุตระก็บอกให้มีศีลห้าประจำสำหรับฆราวาสอย่าให้ด่างให้พ้อย การครองชีพ ก็ขอให้หมั่นให้ขยันอุทาตาวินทเตทนัง ผู้หมั่นย่อมหาทรัพย์ได้ทั้งภายในและภายนอก มีศีลห้าประจำด้วย ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่สงสัยในอบายมุขทั้งปวงด้วย ไม่เสพอบายมุขทั้งปวงด้วย ไม่ค้าขายเครื่องประหารด้วย ไม่ค้าขายสัตว์เป็นในเนื้อสัตว์ที่ตัวฆ่าเพื่อเป็นอาหารด้วย ไม่ค้าขายน้ำเมาไม่ค้าขายยาพิษ นี่เป็นพรหมจรรย์เบื้องต้นของพระพุทธศาสนา ไม่ใช่เป็นพระพุทธศาสนาชวนเชื่อ ไม่ใช่เป็นพระพุทธศาสนาบังคับ ให้มีอิสระเอง ให้มีความเลื่อมใสเองเป็นเพียงเล่าให้ฟังเฉยๆไม่ใช่เป็นศาสนาที่มีสินจ้างรางวัลอะไร เพราะปาฏิหาริย์มีอยู่แล้ว เมื่อหลับตา ความมืดก็เป็นรางวัลอยู่แล้ว เมื่อลืมตา ความเห็นก็เป็นรางวัลอยู่ในตัวแล้ว ใครทำดีได้ดีใครทำชั่วได้ชั่วมันเป็นรางวัลอยู่ในตัวแล้ว มันเป็นบำเหน็จบำนาญอยู่ในตัวแล้ว ผู้พ้นจากกิเลส ก็เข้าสู่อนุปาทิเสสนิพพานเมื่อสิ้นลมปราณ ก็เป็นรางวัลอยู่ในตัวแล้ว ผู้ที่ไปทางผิด ก็ผลไปทางผิดก็เป็นรางวัลอยู่แล้ว ทำผิดในทะลุโทษ ก็ลงมหาวิจีนรกเป็นรางวัลอยู่แล้ว ทำผิดมัธยมโทษ ก็มีรางวัลอยู่เป็นขั้นลงมาอีกเหมือนกัน ทำผิดในละหุโทษ ความผิดก็ ส่งอำนวยให้ รับอยู่ในขณะเดียวแล้ว อันเดียวกัน กายทิพย์ ใจก็เป็นทิพย์เหมือนกัน เพราะบาปกับบุญเป็นของทิพย์ แต่ผลของบุญ ให้ความสุขแต่ผลของบาปให้ ให้ทุกข์มันเป็นทิพย์อยู่ทั้งสองฝ่าย เราไปจับไฟเวลาไหนมันก็ร้อนเวลานั้นมันเป็นของทิพย์อยู่ในตัวแล้วถ้าเราเว้นเวลาไหนมันก็ไม่ร้อนในเฉพาะไฟไฟ เป็นของทิพย์อยู่ในตัว เป็นของให้ผลไม่มีกาลไม่มีเวลาเหมือนกันเดี๋ยวนี้พวกเรานั่งอยู่ไม่ได้ไปจับถ่านไฟ การร้อนก็ไม่มี ในส่วนไฟไฟ ปาฏิหาริย์ในพระพุทธศาสนา ก็มีอยู่บางท่านอยากเห็นปาฏิหาริย์ เออยังไม่เห็นปาฏิหาริย์เสียเลย อิทธิปาฏิหาริยะ นี่เป็นอัศจรรย์ อาเทศนาปาฏิหาริยะดับใจเป็นอัศจรรย์ ดับใจทายใจเป็นอัศจรรย์ อนุสาสนีปาฏิหาริยะ คำสอนเป็นอัศจรรย์ คำสอนเป็นอัศจรรย์นั้นเป็นปาฏิหาริย์ตายตัวอยู่ทุกยุคทุกสมัยนี้ ตรงกับคำที่ว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วก็คือคำสอนเป็นปาฏิหาริย์นั่นเอง ผู้ใดเว้นจากโทษตอนไหนๆโทษตอนนั้นนั่นก็ต้องเว้นไป ไม่มารังควร ก็คือปาฏิหาริย์อยู่ในตัวแล้ว อนุสาสนีปาฏิหาริย์ เป็นปาฏิหาริย์ อยู่ทุกเวลา คำสอนและอัศจรรย์ ก็คือเหตุดีผลดีนั้นเป็นปาฏิหาริย์อยู่แล้ว ผลของเหตุผลของพืชผลของกรรม ก็มีความหมายอันเดียวกัน ผิดกันแต่ว่าไปทางดีหรือทางชั่วเท่านั้น ตามส่วนที่ทำน้อยและมาก พูดไปไหนมันก็ไม่ไป ก็มาหาผู้พูดและผู้ฟังเท่านั้น ถ้าผู้พูดผู้ฟังปฏิบัติดีก็ต้องได้รับผลดีถ้าผู้พูดผู้ฟังปฏิบัติไม่ดีก็ได้รับผลไม่ดี เพราะความดีความชั่วเกิดขึ้นอุปโนโคเม เกิดขึ้นจากตนแต่ละท่านละท่าน ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้เป็นประโยชน์ สิ่งที่เป็นประโยชน์มีอยู่แล้ว เพราะเหตุใด เพราะมนุษย์ปฏิลาโภไม่ใช่มนุษย์บ้าใบ้เสียจริตผิดธรรมดา มีบริบูรณ์หมดหูก็ไม่หนวกตาก็ไม่บอด อวัยวะอันใดก็ครบหมดเรียกว่ามนุษย์สมบัติ ฟังอะไรก็เข้าใจชัดตาม สติกำลัง สวรรค์สมบัติก็ได้แล้ว กินอร่อยนอนหลับเรียกว่าสวรรค์สมบัติ แต่ไม่แน่นอนอยู่ใต้อำนาจอนิจจัง เมื่อได้สวรรค์สมบัติบริบูรณ์ก็นิพพานสมบัติก็พลอยจะได้ไปด้วย นิพพานแปลว่าดับแปลว่าเย็น นิพุโตนิพุตานิพุตังข้าวตังอันเย็นดีแล้ว เย็นจากโลภเย็นจากโกรธเย็นจากหลงเพราะเหตุใดจึงเย็นเพราะพิจารณาถ่องแท้ อำนาจของพิจารณา ตามเป็นจริงด้วยปฏิบัติตามเป็นจริงด้วยเห็นตามเป็นจริงด้วยหลุดพ้นตามเป็นจริงด้วย แสงพระอาทิตย์ส่องมา แสงตะเกียงส่องมาแสงไฟส่องมา ท่านเป็นไฟส่องมาหาข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเป็นผู้มืดข้าพเจ้าจะลาท่านไปละ ความมืดก็ไม่ได้ลาแสงไฟและแสงพระอาทิตย์เลย ชั้นใดก็ดี เมื่อปัญญาเหนือความโง่ของตนไปแล้วความโง่ของตนก็หายไปไม่ได้สั่งลา ท่านผู้พระปัญญามาแล้วข้าพเจ้าเป็น โง่ ข้าพเจ้าจะลาท่านไปละ ความโง่เหล่านั้นก็ไม่ได้ละ ก็ไม่ได้ลา เร็วกว่าหนึ่งรับนิ้วมือเดียวไม่รู้ว่าหายไปตั้งอยู่ที่ไหน เพียงพิจารณาอนิจจังอันเดียวหรือเพียงพิจารณาความตายอันเดียวก็สิ้นความสงสัยในโลกทั้งปวงอีกด้วย ไม่จำเป็นจะได้เหาะเหินเดินอากาศไปดู เห็นความตายขณะจิตหนึ่งก็เห็นโลกรอบหนึ่งแล้วเพราะโลกเต็มไปด้วยความตาย ถ้าหากว่ายังสงสัยอยู่ก็เรียกว่าไม่เห็น เห็นความแก่เป็นทุกข์ขณะจิตหนึ่งก็เห็นโลกรอบแล้วทั้งอดีตทั้งอนาคต ที่ล่วงมาและที่ยังไม่มาถึง ก็ไม่สงสัยเสียแล้ว เห็นทุกข์เห็นชาติทุกข์ในปัจจุบันชัดชาติทุกข์ในอดีตชาติทุกข์ในอนาคตก็ไม่ต้องจำเป็นจะไปงมสงสัยอีก ถ้าอย่างนั้นมันก็ไม่ชัด เห็นอนิจจังชัดในปัจจุบันอนิจจังในอดีตในอนาคตก็ไม่ต้องสงสัยนี่ เห็นศีลสมาธิปัญญาชัดในปัจจุบันที่ตั้งอยู่ ในกรรมฐานใดกรรมฐานหนึ่ง ในปัจจุบัน ก็ไม่ต้องสงสัยศีลอดีตศีลอนาคตสมาธิอดีตสมาธิอนาคตปัญญาอดีตปัญญาอนาคต ถ้าไม่เชื่อธรรมะในปัจจุบัน การปฏิบัติก็สุ่มเดา จะถึงพระโสดาบันจะถึงพระสกทาคามีจะถึงพระอนาคามีจะถึงพระอรหันต์ก็จิตปัจจุบันธรรมปัจจุบัน ไม่ใช่จิตอดีตไม่ใช่ธรรมอดีตไม่ใช่จิตอนาคตไม่ใช่ธรรมอนาคต เพราะอนาคตยังไม่มาถึงอดีตล่วงไปแล้วมีแต่บัญชี อนาคตก็มีแต่บัญชีมีแต่ความหวัง ปัจจุบันนันจโยธัมมัง ผู้ใดเห็นธรรมในปัจจุบันผู้นั้นแหละ มีงอนแง่นความแคลนในพระพุทธศาสนา จึงตั้งหน้าปฏิบัติในปัจจุบันปัจจุบันไม่ทำไปเถิด สิ่งที่ไม่เกิดก็จะเกิดขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็จะเจริญมาขึ้น เหตุนั้นควรทำให้มีในขันธสันดาน ยกอุทาหรณ์ นักมวยก็ดีเราเดินไปก็ดี เราก็ระวังก้าวปัจจุบันนั่นเอง ก้าวอนาคตยังไม่ได้ก้าวเราจะไประวังอะไร ก้าวอดีตก็ยังก็ล่วงไปแล้ว นักมวยก็เหมือนกัน เขาก็ระวังมวยเขาก็ระวังหมัด ในปัจจุบันนั่นเองหมัดอดีต เขาก็ชกมาแล้วหมัดอนาคตเขาก็ยังไม่ได้ทันชกเขาก็ระวังหมัดในปัจจุบันนั่นเอง นั่นไหนก็ดี อดีตที่ล่วงไปแล้วถ้าเป็นบาปก็เป็นบาปไปแล้วถ้าเป็นบุญก็เป็นบุญไปแล้ว อนาคตถ้าเป็นบาปก็ยังไม่ได้สร้างถ้าเป็นบุญก็ยังไม่ได้สร้าง ก็ยังไม่มาถึง ถึงอยู่ซึ่งหน้าก็คือปัจจุบันปัจจุบันก็เป็นปัจจุบันเรื่อยไป ไม่ได้เปลี่ยนมาเป็นอดีตอนาคต ที่ว่าปัจจุบันกลายเป็นอดีตแล้วเวียนมาเป็นอนาคตนั่นหมายความว่าสังขาร คล้ายๆกับน้ำไหล ในฝ่ายสังขารน้ำกำลังไหลอยู่พอเราบัญญัติว่านี่แหละปัจจุบันมันก็กลายเป็นอดีตเหมือนนาฬิกาที่เดินอยู่นั่น พอเราบัญญัติว่า นี่แหละเป็นวินาทีปัจจุบันพูดยังไม่สุดความ มันก็เป็นอดีตไปแล้วเกิดขึ้นแล้วแปรปรวนแตกสลาย เรียกฝ่ายสังขาร ฝ่ายฝ่ายธรรมที่ไม่ตายนั้น ไม่ได้ เสื่อมไม่ได้คลายไปที่ไหนมีอยู่ จริงอยู่ไม่มีกลางวันกลางคืน ไม่มีใครเป็นเจ้าไม่มีใครเป็นจอม ไม่ได้ถูกอยู่ใต้ใต้อำนาจของใครไม่มีใครจะไปจองไว้ได้ ว่าเป็นของผู้นั้นผู้นี้เหตุฉะนั้นจึงว่าสัพเพธัมมาอนัตตาติหมายถึงพระนิพพานด้วย หมายถึงสังขารด้วยควบกันอยู่ ไม่เหมือนทุกขังกับอนิจจัง ทุกขังกับอนิจจังหมายแต่ฝ่ายสังขาร ส่วนอนัตตาธรรมหมายทั้งสังขารทั้งวิสังขารรวมกันอยู่นั้นด้วย จึงเปล่งอุทานหรือกราบไหว้เช่นสวงว่า สัพเพธัมมาอนัตตาติหมายถึงพระนิพพานด้วย ทั้งฝ่ายอดีต ธาตุฝ่ายอดีต อินทรีย์ฝ่ายอดีต ขันธวิบากฝ่ายอดีต นานาธาตุญาณัง ฝ่ายอดีตนานาธาตุฝ่ายอดีต ก็ส่งคืนให้อดีต ทำฝ่ายปัจจุบัน ก็ให้รู้ตามเป็นจริงด้วย ให้ส่งคืนในปัจจุบันด้วย ทำฝ่ายอนาคตก็ให้เป็นจริงตามฝ่ายอนาคต ได้ส่งคืนให้อนาคตด้วย ทำชั้นสูง ลมหายใจเข้าเป็นแต่สักว่าลมส่งคืนให้ลมไม่ไปยึดถือว่าเป็นเจ้าของ จะเห็นดีเห็นวิเศษเพียงใดก็ตามส่งคืน ไม่ไปยึดเอาเป็นเจ้าของ ธรรมเป็นแต่สักว่าธรรมจิตเป็นแต่สักว่าจิตผู้รู้เป็นแต่สักว่าผู้รู้ถึงจะเป็นอันเดียวกันก็ตามถึงจะเป็นคนละอย่างก็ตามสัมปติ สติสัมปชัญญะ จะมีมาก เพราะมันเป็นปัญหาแต่ก็ส่งคืนเหมือนกัน จะยึดว่าสติเป็นเราเราเป็นสติ จะยึดสัมปชัญญะว่าเป็นเราเราเป็นสัมปชัญญะจริงจังอย่างนั้น มันก็ไปผิดธรรมตอนละเอียดอีก ส่วนตอนหยาบตอนชั้นกลางไม่ผิด เหตุฉะนั้นพระบรมศาสดาจึงยืนยันว่า เราพิจารณาสังขารตามเป็นจริงของสังขาร แล้วเราไม่ติดอยู่ในสังขารเลย เราพิจารณาพระนิพพานตามเป็นจริงของพระนิพพาน แต่เราก็ไม่ติดอยู่ในพระนิพพานเลย เราพิจารณาสมมุติตามเป็นจริงของสมมุติ แต่เราไม่ติดอยู่ในสมมุติ เราพิจารณาวิมุตติตามเป็นจริงของวิมุตติแต่เราไม่ติดอยู่ในวิมุตติถ้าเราติดอยู่ในสมมุติก็เรียกว่าเราไม่รู้สมมุติถ้าเราติดอยู่ในวิมุตติก็เรียกว่าเราไม่รู้วิมุตติ ถ้าเราติดอยู่ในสังขารก็เรียกว่าเราไม่รู้สังขาร ถ้าเราจิตติดอยู่ในพระนิพพานก็เรียกว่าเราไม่รู้พระนิพพานก็มีความหมายอันเดียวกัน เหตุนั้นฉะนั้นวิญญาณปฏิสนธิตถาคตจึงมาจะตั้งอยู่ในที่ใด ใครจะกล่าวตัวว่าตถาคตจะตั้งอยู่ในที่นั้นที่นี้เป็นอันผิดเท่านั้น เช่นตรัสรู้แล้ว เราบัญญัติว่าเสวยมุตติสุขอยู่อาชบาและนิโครธเจ็ดวันหรือราชายตนะก็ดี เราก็สมมุติพอได้รู้ความหมายกันแท้จริงแล้วพระบรมศาสดาสำคัญตัวว่าอยู่ที่ไหนไม่ทราบได้ ในเวลาที่ท่านอยู่นั้น ท่านสำคัญตัวท่านอยู่ในที่ไหนเราก็รู้ไม่ได้ เป็นแต่เพียงสมมุติกันว่าท่านเสวยมุตติสุขอยู่ที่นั้น เจ็ดวันอชบาลนิโครธบ้างราชายตนะบ้าง อย่างละเจ็ดละเจ็ดละเจ็ดเป็นสี่สิบเก้าวัน ท่านเสวยมุตติสุขสุขพ้นจากกิเลสกิเลสอาสวะ เราบัญญัติกัน แต่ความเป็นจริงนั้นท่านสำคัญว่าท่านเสวยอะไรไม่ทราบ ถ้าไม่บัญญัติก็ไม่รู้จักความหมาย ที่ที่อยู่ข้างหลังก็บัญญัติกัน ปัจจุบันใครเป็นเจ้าของปัจจุบัน ใครเป็นเจ้าของอดีตใครเป็นเจ้าของอนาคต สิ่งที่เป็นศูนย์ศูนย์ใครเป็นเจ้าของ สิ่งที่ไม่ศูนย์ใครเป็นเจ้าของ ก็มีความหมายอันเดียวกัน ศูนย์ศูนย์นั้นอยู่ในเงื้อมือของท่านผู้ใดท่านผู้ใด เอาไปซื้อไปขายที่ไหนเอาไปขายให้ใครใครเป็นผู้จะมาซื้อศูนย์ศูนย์ ใครจะเป็นผู้มาซื้ออันไม่ศูนย์ศูนย์ ที่ราคาเท่าไรอันศูนย์ศูนย์และไม่ศูนย์ศูนย์ เป็นของของใคร สัพเพธัมมาอนัตตาติ สำคัญตนอยู่ในที่ศูนย์ศูนย์ก็ไม่ถูกสำคัญตนอยู่ในที่ไม่ศูนย์ศูนย์ก็ไม่ถูกเหมือนกัน อุปทานีอุปทาอุปาทานีนะเจตสา เห็นภัยในการยึดการถือแล้วก็วางเวรวางภัยในการยึดการถือ ธรรมทั้งหลายก็กลายเป็นของว่างเพราะไม่มีใครยึดถือเป็นเจ้าของ จิตก็เป็นแต่สักว่าจิตผู้รู้ก็เป็นแต่สักว่าผู้รู้ ปัจจุบันก็ส่งคืนให้ปัจจุบันอดีตก็ส่งคืนให้อดีตอนาคตก็ส่งคืนให้อนาคต ของชั้นสูงที่สุดนี่ สมาธิก็ส่งคืนให้สมาธิ เราเข้าไม่เข้าไปสอดแทรกว่าเราเป็นสมาธิสมาธิเป็นเรา เราเป็นอดีตอดีตเป็นเราเราเป็นอนาคตอนาคตเป็นเรา เราเป็นปัจจุบันปัจจุบันเป็นเรา ที่ให้อาศัยหลักหลักปัจจุบัน เป็นศีลสมาธิปัญญาก็หมายความว่า ปัจจุบันเป็นเรือเป็นแพ